ครับวันนี้จะมาทดสอบนะครับเครื่องเล่น CD AUDIO สวยเสียงดีเสียงสดใสนะครับเด็ดขาดหนักแน่นรายละเอียดยอดเยี่ยมมาจากประเทศญี่ปุ่นอีกตัวหนึ่งนะครับ KENWOOD ดี พี เจ็ด ไอ Make in Japan นะครับยังเป็นเครื่องที่ผลิตในประเทศญี่ปุ่นอยู่นะครับตัวนี้ผลิตปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ นะครับอายุ สามสิบเอ็ด ปีแล้วก็ยังใช้งานได้ดีอยู่นะครับ สายพานเข้าออกผมเปลี่ยนให้เรียบร้อยแล้วนะครับตัวนี้มาจากญี่ปุ่นก็ยังใช้ได้อยู่นะครับยังเข้าออกได้อยู่แต่ว่าเราจำเป็นต้องเปลี่ยนนะครับเพราะนานแล้วนะครับหน้าตาหล่อนะครับตัวนี้มีจอปฏิทินด้วยนะครับกดเลือกเพลงได้ง่ายมากๆเลยนะครับอ่านได้ดีทั้งแผ่น write แผ่นก๊อปนะครับแผ่นรอยเยอะๆก็ยังอ่านได้นะครับหัวอ่านยังยอดเยี่ยมอยู่นะครับใช้หัวอ่าน เค เอส เอส นะครับสองหนึ่งศูนย์นะครับ ยอดนิยมมากๆนะครับหัวอ่านมีขายทั่วไปนะครับเป็นหัวอ่านที่โซนี่ทำขึ้นมานะครับใช้ในหลายๆยี่ห้อนะครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นหัวอ่านเดิมๆติดเครื่องมาจากญี่ปุ่นเลยนะครับไม่ได้เปลี่ยนใดๆทั้งสิ้นนะครับเดิมๆอยู่นะครับ ภาคเสียงนะครับ ดี ทู เอ Converter นะครับภาค แดก ของเขาก็คือ สิบหก บิตนะครับ Digital Filter แปด เท่านะครับ ให้แนวเสียงที่สดใสคมชัดนะครับรายละเอียดยอดเยี่ยมแล้วก็เสียงเบสก็ดีนะครับเสียงร้องก็ดีนะครับเป็นแนวอนาล็อกยุคแรกๆเลยนะครับที่เขาทำขึ้นมานะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูเครื่องภายในนะครับตัวนี้นะครับ นี่ครับเครื่องภายในนะครับสวยสะอาดตานะครับ ไม่มีสนิมใดๆทั้งสิ้นนะครับแล้วก็ ภาคนะครับวงจรต่างๆก็จะอยู่ด้านบนนี้นะครับส่วนด้านล่างก็จะเป็นชุด mechanic นะครับมีหัวอ่าน ซี ดี อยู่ด้านล่างนะครับหัว เค เอส สองหนึ่งศูนย์นะครับด้านหลังก็เป็นภาคจ่ายไฟนะครับตัวนี้นะครับนี่ นี่ครับ ด้านหลังสวยงามนะครับไม่มีสนิมใดๆทั้งสิ้นใช้ไฟบ้านเรานะครับสองร้อยยี่สิบโวลต์แล้วนะครับอะไรต่างๆที่เขาใช้บนเครื่องนะครับก็จะเป็น C ของ เอลน่าทั้งหมดเลยนะครับตัวนี้นะครับคอนเดนเซอร์ต่างๆนะครับคุณภาพสูงนะครับดูสภาพยังใหม่ๆอยู่เลยนะครับตัวนี้ยังใช้งานได้ดีนะครับ decoder นะครับอยู่ด้านล่างนะครับอ่าตัวนี้ servo อาร์ เอฟ เอ็ม แล้วก็ drive motor นะครับ control อยู่ตรงนี้นะครับชุด control นะครับแล้วก็พวก digital filter ดี ทู เอ ชุดนี้นะครับนี่ตัวนี้เป็น ดี ทู เอ converter นะครับแล้วก็เป็นภาคเสียงอยู่ชุดนี้นะครับภาคเสียงนะครับ นะครับ สวยงามครับสวยงามนะครับแล้วก็เชื่อถือได้อยู่แล้วนะครับ Kenwood นะครับไม่ต้องห่วงนะครับเรื่องเสียงและคุณภาพ เดี๋ยวผมปิดฝาเครื่องก่อนนะครับ เครื่องเล่น ซี ดี นะครับก็เป็น format ชนิดหนึ่งนะครับที่ให้เสียงและรายละเอียดที่ดีนะครับผมผมฟังแล้วผมชอบนะครับดีกว่า เอ็ม พี สาม ดีกว่า บลูทูธใดๆทั้งสิ้นนะครับรายละเอียดของเขานี่ ยอดเยี่ยมมากนะครับพวกเครื่องเล่น ซี ดี ถ้าคนเล่นนี่จะรู้เลยนะครับนะครับรายละเอียดจิ๊กจิ๊กจักจักอะไรเนี่ยออกดีหมดนะครับตัวนี้ เดี๋ยวผมจะทำการทดสอบเครื่องเลยนะครับดูหัวอ่านก่อนนะครับอันดับแรกนะครับ แผ่นตัวนี้นี่รอยเยอะแล้วนะครับนะฮะ ลองดูหัวอ่านเฉยๆนะครับว่ายังอ่านได้ไหมนะครับถ้ายังอ่านได้ก็ถือว่าหัวอ่านยังมีเปอร์เซ็นต์ที่ดีอยู่นะครับอ่านไวมากนะครับ ลองเลยนะครับ ลองดูนะครับ นี่ครับยังอ่านได้ดีอยู่นะครับ นะครับ ก็ยังถือว่าหัวอ่านนะครับยังใช้งานได้ดีอยู่นะครับทีนี้เดี๋ยวเราก็จะมาเล่นแผ่น ทั่วๆไปนะครับแผ่นไม่ดีก็ไม่แนะนำให้เอามาเล่นนะครับตัวนี้จะดีกว่าเยอะๆนะครับดีกว่าเยอะๆนะครับแผ่นดีกว่าที่รอยไม่เยอะ เครื่องก็จะทำงานไม่หนักนะครับแต่ถ้าแผ่นรอยเยอะๆหัวอ่านก็จะทำงานหนักขึ้นนะครับ โอเคนะครับทดสอบเลยนะครับ
พี่นี้ไงคนหัวใจเดิม ไม่เคยเติม รักใครให้ใจเพิ่มเลย ยังหัวใจเก่ายังคอยเฝ้า รักดังเคยใจมันอยู่เฉยเฉย มันเบรกเหมือนเอ็กซเรย์ พี่นี้ไงคนหัวใจเดิม ไม่เคยเสริม เพิ่มใจของใครปนเป ในใจ ของพี่เธอยังเป็นที่รักโอเค ไม่เคยเปลี่ยนเวียนรักหันเห ทายเทไปให้ใคร ใจพี่ซื่อๆมันก็ยังซื่อเหมือนเก่า อยากรู้ว่าใจของเจ้า ยังซื่อเหมือนพี่บ้างไหม เขาว่าผู้หญิง ใกล้ความหวานไม่นานเปลี่ยนใจ ถ้าเธอเป็นอย่างนั้นไป คงมีใครสักคนโชคดี พี่นี้ไงยังหัวใจเดิ ไม่เคยเติมเพิ่มใครลงไปสักทียังใช้หน้าเก่าหัวใจเรานั้นยังดีพี่คอยเก็บรักษาเช่นนี้กี่ปีก็จะไม่ลืมพี่นี้ไงยังหัวใจเดิมไม่เคยเติมเพิ่มใครลงไปสักทียังใช้หน้าเก่าหัวใจเรานั้นยังดีพี่คอยเก็บรักษาเช่นนี้กี่ปีก็จะไม่ลืม
ลองหลอกเครื่องดูนะครับ ลองไปเพลงสุดท้ายนะครับ กลับมาเพลงหนึ่งใหม่ครับ เพลงสามครับ ลองดูครับโอเคนะครับ ใช้งานได้ดีนะครับ ตัวนี้นะครับ ใครอยากได้ CD AUDIO ที่เครื่องดีๆ สวยๆนะครับ แล้วก็เป็นของที่คุณภาพดีๆนะครับ ก็จัดได้เลยนะครับ ตัวนี้สภาพโดยรวมนะครับ ก็สวยนะครับ แต่หน้าปัดอาจจะมีริ้วรอยบ้างนะครับ ตามกาลเวลานะครับ สนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ ของดีราคาไม่แพงมาอีกแล้วครับ ขอบคุณมากครับ